สวัสดีครับ วันนี้มาดูดวงคนที่เกิดวันอังคารเนาะเดือนกันยายนนะครับ ถ้าใครที่บังเอิญเจอคลิปนี้นะครับอย่าเพิ่งกดผ่านนะ กดฟังไปได้เลยนะครับ จะได้เป็นการช่วยเหลือกันหน่อยนะครับ เพราะเนื่องจากว่าถ้าคุณบังเอิญมาเจอเนี่ย แล้วคุณกดปัดทิ้งไปเลยอ่ะมันจะมีผลในการส่ง ค่าการมองเห็นช่องเราเนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงสมมุติถ้าคุณไปเจอคลิปนี้ในอนาคตตอนเนี้ยเราอัดเดือนสิงหานะครับมันจะกันยาแล้วแต่บางทีเนี่ยการแรนดอมของคลิปอะมันอาจจะไปเจอเดือนไหนก็แล้วแต่นะครับก็ ไม่เป็นไรครับคุณอาจจะไม่ฟังแต่ว่าถามว่าอยากจะอัปเดตดวงในช่องเราก็เข้าไปดูในช่องเราได้นะครับเพราะว่าเราอัปเดตตลอดนะครับเนาะโอเคคนวันอังคารนะครับเป็นการเสี่ยงทายนะจะบอกก่อนว่าเป็นการเสี่ยงทายด้วยไพ่นะอิงตามวันเกิดนะครับมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็แล้วแต่ คนนะให้ฟังเป็นแนวทางนะครับ เนาะเราไม่ได้บอกว่าโหมันมันจะแม่นมากแต่เราเชื่อว่า มันต้องมีแม่นบ้างไม่มากก็น้อยนะครับทั้งนี้เป็นการดูภาพรวมเนาะไม่ใช่ดวงรายบุคคลนะครับ โชคชะตาเป็นไพ่ The High Priestess The High Priestess เนี่ยเป็นเอ่อเป็นลักษณะที่คุณในเดือนนี้เนี่ยถ้าถามในเรื่องของความรู้สึกอารมณ์อ่ะมันค่อนข้างมีความ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่นะครับเนาะแต่คุณมีจิตวิญญาณที่ค่อนข้าง sixth sense แรงนะครับอืม ไพ่แบบเนี้ย เป็นดวงที่มีเซนส์ดีเป็นหมอดูได้นะครับหรือ มีญาณหยั่งรู้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ไพ่ขึ้นมา เรียงกันอย่างนี้เลยอ่ะผมรู้สึกว่าเฮ้ยคุณจะมีเซนส์เนี่ยไพ่ที่แบบว่า ถ้าจะไปเรียนหมอดูไปศึกษาหรือแบบไม่ต้องไปเรียนหมอดูก็ได้บางคนชอบดูดวงอ่ะเออแล้วก็ไปเก็บความรู้จากหมอดูคุณก็จะได้ความรู้เพิ่มขึ้นมาบ้างแล้วคุณจะค่อนข้างเก็ตง่ายขึ้นในเดือนนี้มันจะเป็นโทนประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ในใจคุณน่ะ มีความ คาดหวังหรือความไม่มั่นใจกับผลสำเร็จที่กำลังจะเข้ามาหรือคุณคาดหวังความสำเร็จในเรื่องของงานหรือเรื่องของการลงมือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเรื่องของการเดินทางรถก็ได้รู้สึกไม่ไม่มั่นใจไม่ปลอดภัยหรือมีความ ไม่แน่ใจนะครับมีความหวาดระแวงก็ได้เช่นกันหรือการถูกเลื่อนออกไปนะครับสิ่งที่เราตั้งเป้าสิ่งที่เรามุ่งหวังเนี่ยมันอาจจะถูกในใจคุณรู้สึกว่ามันถูกเลื่อนมันล่าช้ามันอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าโอเคพอ The High Priestess เข้ามามันก็ไม่แปลกเพราะว่าตัวคุณเองก็มีความค่อนข้างหวั่นไหวในใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าฉันอยากจะแบบ คือบางทีอยากจะใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ว่า พอไพ่ขึ้นมาในภาพรวมแบบเนี้ยยังรู้สึกว่าเฮ้ยคนวันอังคารในเดือนนี้เป็นเดือนที่เรียกว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่มันยังไม่เจิดจรัสขนาดนั้นมันยังไม่ปังไม่เลิศไม่เวอร์ขนาดนั้นแต่ว่าเฮ้ยมันมาช่วงจังหวะที่คุณก็ทำได้อะเออคุณฉลาดนะไพ่ The High Priestess ขึ้นมาบอกเลยว่าคุณเป็นคนมีเซนส์และคุณก็ฉลาดพอถ้าจะไปเรียนรู้เดือนนี้ไปหาความรู้ไปเรียนอะไรเงี้ยได้แล้วก็ดีมากนะครับถือว่าดีเลยทีเดียวบางคนเรียนต่อดีนะครับช่วงของการเข้าไป take course ดีนะเป็นคนที่ฉลาดในเดือนนี้หัว bright หัวแล่นมาก แต่หลายสิ่งหลายอย่างในเดือนนี้จะบอกว่าไม่ได้ดั่งใจนะครับมันไม่ใช่จังหวะของเรา นะช่วงเวลานี้ยังไม่ใช่จังหวะของคนที่เกิดวันอังคาร ก็คือสิ่งที่เรามุ่งหวังอ่ะมันได้แหละหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะมีสิ่งที่เข้ามาหาเราอ่ะแต่เราไม่โอเคกับมันนะครับไพ่แบบเนี้ยสี่ถ้วยขึ้นมาเนี่ย คุณไม่โอเคนะครับแต่จริงๆหมายว่ามันแย่ไหมมันไม่ได้แย่ไม่ได้ขาดแคลนอะไรเพียงแต่ว่า ไอ้ที่จะได้เข้ามาในช่วงเวลานี้อาจจะไม่ตรงสเปคไม่ตรงเป้าที่เราอยากได้นะครับ ดวงเดินทางค่อนข้างเด่นนะครับไพ่เดทกับไพ่ห้าดาบไพ่หกไม้เนี่ยดวงเดินทางห้าดาบกับเดทผมให้ความรู้สึกในแง่ของศัตรูที่จะแพ้ภัยคนที่คิดไม่ดีกับเราคนที่เป็นศัตรูเราในช่วงเวลานี้มันเขาจะเจ็บไข้ได้ป่วยเขาจะไม่สบายเขาจะจาก มันจะจากกันไปมันจะจบสิ้นกันไปการทะเลาะกันการโต้แย้งกันจะจบสิ้นกันไปนะครับคุณสันโดษอยู่คนเดียวได้นะครับไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นช่วงของการที่สันโดษอยู่คนเดียวนี่จะดีนะ เดือนนี้เขาบอกว่าผู้ใหญ่สนับสนุนดีนะครับเรื่องของการงานเนี่ย Queen of Wands หรือบางทีตัวคุณเป็นเจ้าเจ้าของกิจการหรือเป็นหัวหน้างานก็ต้องไปร่วมลงมือทำไปดูแลนะครับลงมือด้วยตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะดีนะครับ ถ้าถามถึงการงานเป็นช่วงของการเหมือนกับเป็นช่วงของการเดินทางก็ได้นะการเกี่ยวข้องกับผู้ชายที่เป็นลักษณะอัศวินถือดาบ เอ้ยอัศวินถือไม้โทษทีครับพูดผิด เป็นแบบเนี่ยมันนัด นัดแบบพวกค้าขายอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันการนัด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 คุยกันนัด คือเหมือนกับเป็นมี passion อะไรบางอย่างเหมือนว่าคุณอาจจะเจอคนที่จะเข้ามาในรูปแบบที่ว่าเฮ้ยไม่ได้เข้ามาด้วยใจอย่างเดียวมันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ข้อตกลงเข้ามาเนี่ยคุณจะเจออะไรทำนองนี้เกิดขึ้นนะครับในสายงานของคุณนะครับก็คือจะมีคนเข้ามา เข้ามาในรูปแบบที่ว่ามีข้อตกลงมีข้อแลกเปลี่ยนหรือหมายถึงว่าเรื่องของการเดินทางก็ได้นะไพ่แบบนี้ขึ้นมาบางทีเรื่องของการเดินทางเกี่ยวกับงาน หรืออย่างน้อยที่สุดเป็นเรื่องของการที่งานที่ยัง ต้องทำมันต่อยังต้องสะสางมันต่อยังไม่ถึงเป้าหมายแต่คุณกำลังไปสู่เป้าหมายนะครับแต่ช่วงนี้อาจจะไม่ใช่เนาะ The Magician กับหกถ้วยเนี่ยให้ความรู้สึกของลูกน้องบริวารนะครับอาจจะเจอคนใหม่เป็นลูกน้องบริวารเข้ามาแต่ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจกับเขาเท่าไหร่นะครับอืม อาจจะด้วยประสบการณ์เราอะเรามีประสบการณ์อย่างนู้นอย่างนี้เราก็จะเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจไม่เชื่อใจคนหรือไม่เชื่อใจลูกน้องบริวารเราในช่วงเวลานี้นะครับอืม ก็เป็นไปได้ ถามถึงงานอย่างที่บอกครับมันก็ยังไม่ใช่จังหวะที่ลงตัวนะครับแต่เป็นช่วงของเส้นทางในเรื่องของการ ทำมันต่อต่อเนื่องทำมันอยู่อะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะครับคุณมี passion คุณมีแรงบันดาลใจก็ได้นะ ค้าขายพวกนี้ดีนะครับการติดต่อเจรจาถือว่าดีนะครับเรื่องของการงานเนี่ยแล้วก็ ทำธุรกิจร้านค้าเนี่ยเหมือนกับว่าจะเด่นก็พวกเกี่ยวกับงานที่ต้องเดินทาง นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ถึงกับ โอเคเท่าไหร่นะครับยังยังไม่ถึงกับเรียกว่ายอดขายอะไรเงี้ยยังไม่เข้าเป้าซะทีเดียวแต่ว่า คุณก็ต้อง รอมันก่อน รอจังหวะมันก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จากไพ่ขึ้นมาบางทีเนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่แบบเฮ้ยยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ก็ต้องทำมันไปแหละ จะทำยังไงได้ล่ะ แต่ว่าไพ่ The High Priestess ขึ้นมาบอกว่าบางทีถ้าเจอปัญหาอะไรเงี้ยให้เชื่อเซนส์ตัวเอง แล้วก็ถ้าจะปรึกษาให้ปรึกษาพวกหมอดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อเป็นการชี้ทางชี้เป้าที่ถูกที่สุดนะ แล้วคุณจะมีเซนส์ด้วยว่าเฮ้ยหมอดูคนนี้แม่นกับคุณไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ถามถึงการเงินก็จะบอกว่าการเงินเนี่ยเป็นช่วงที่เงินมาจากงานนะ เป็นช่วงที่คุณจะต้อง คือมันจะบอกว่าหลายๆครั้งเนี่ยเงินเนี่ยเป็นเรื่องของความลับก็ได้ เออ ได้เงินอย่างลับๆ ได้เงินจากไม่เปิดเผย หรือมีเงินใช้แล้วเปิดเผยไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยเข้ามานะครับ จะมีคนยื่นข้อเสนอเรื่องของเงินมาให้ หรือมีข้อเสนอเรื่องของเงินเข้ามา แต่ไม่ได้ตามเป้านะ แต่มันจะมีเข้ามา บางคนก็อาจจะไปช่วยเหลือคนอื่นอย่างลับๆก็ได้ เรื่องของเงิน มีเกณฑ์เสียเงินอย่างลับๆ อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ คนวันอังคารเนาะ ถามถึงความรักจะบอกว่าความรักในช่วงเวลานี้ ถ้าโสดอ่ะ คิดว่ายังโสดอยู่นะ ยังโสดอยู่อ่ะ เออ ไม่ค่อยเด่นอ่ะ คือมันก็อาจจะมีคนเข้ามาแหละ แต่มันไม่ ไม่ตรงสเปคไง น่าจะยังโสดอยู่ หรือบางคนยังคิดถึงแฟนเก่าอยู่ คิดถึงความหลังเก่าๆนะ ถ้าเป็นคนคุยช่วงเวลานี้ยังห่างๆกัน หรืออาจจะห่างกันไปแล้วกลับมาดีกันก็ได้ เออ แต่ถ้ามีแฟนอยู่แล้วในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ต่างคนต่างอยู่อ่ะ อืม มีเกณฑ์ห่างกันเกิดขึ้นเนาะ ถ้าจากไพ่อ่ะครับ เดือนนี้มีเกณฑ์ต้องไปหาหมอนะ ระวังสุขภาพ เจ็บไข้ได้ป่วย ต้องระวัง หรือคนในบ้าน ผู้ใหญ่ในบ้านก็ต้องระวังนะครับ การเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะ อืม เดือนนี้มีโอกาสพยายามนั่งสมาธินะครับ พยายามติดปิดช่องทางสื่อสาร พวกโทรศัพท์พวกอะไรเงี้ย ลองดู แล้วก็หาเวลานั่งสมาธิ สวดมนต์ หรืออ่านหนังสือฟังธรรมก็ได้นะ เดี๋ยวนี้เรียน เรียนต่อหาความรู้แล้วจะดีนะครับ คุณมีไพ่ ไพ่ในบ้านน่ะ หรือไพ่ปัญหาจะหมายถึงว่า คือใบนี้อาจจะเป็นการแก้ปัญหาก็ได้นะ The Emperor บางทีต้องยืนหยัดยึดมั่น หรือการปรึกษาผู้ใหญ่ การมีผู้ใหญ่ช่วย support ก็ถือว่าดีนะครับ เกี่ยวกับต่างชาติต่างประเทศก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็เดือนนี้จะมีการเกณฑ์ฐานดวงจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือเรื่องของคำพูด ถือว่าดีนะ พูด พูดดี พูดแต่สิ่งดีๆอ่ะมันจะดี แต่ถ้าพูดอะไรที่มันไม่ดี หรือพูดด้วยอคติเนี่ยมันจะมีปัญหาทะเลาะกันได้ แต่ว่าไอ้คู่แข่งเราหรือคนที่มันมีปัญหากับเรา มันจะแพ้ภัยตัวเองนะครับ โอเคครับ คนวันอังคารก็จะประมาณนะครับ คิดเห็นแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้นะครับ